หนูชื่อพิชยากรนาคปันเสือค่ะ ชื่อเล่นชื่อเฟยค่ะ เรียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีอรรถวิทย์พณิชยการค่ะ หนูเริ่มเล่นจากวงเมโลเดียนนะคะที่เป็นเหมือนคล้ายๆคีย์บอร์ดสักพักวงที่โรงเรียนก็แบบพัฒนาเริ่มมีวงโยเข้ามาค่ะหนูก็เลยลองเข้าไปเล่นดู แล้วก็เล่นมา จนถึงตอนนี้ค่ะ
ถ้าได้หายใจไม่พร้อมกัน โน้ตก็จะไม่เท่ากัน ถ้าได้หายใจลมเยอะแต่ได้ออกเสียงผิด ทุกอย่างเสียหมด
ตอนนี้เป็นหัวหน้าวง หัวหน้าวงจะมีทั้งหมด4คน
เป็นหนึ่งในสี่นั้นใช่ไหม
ถ้ามันยิ่งงงๆอยู่ถ้ามึงไม่กล้าเป่ามึงก็ยิ่งไม่กล้าเป่าเป่าไม่ได้ เป่าเต็มเลยเป่าเต็ม เสียงลั่นทดใจมากบอกเลย มีสติหน่อยดิอย่าแบบอย่าลากสเปะสปะ
ในเดือนมกราที่จะถึงนี้นะคะ ก็ วงของเราเนี่ยก็มีโปรเจกต์ที่จะไปแข่ง วงโยธวาทิตชิงถ้วยพระราชทานแห่งประเทศไทยค่ะ ตอนนี้เราแข่งขันอยู่ในประเภทกค่ะ คือชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ก็ เราต้องมีการเข้าค่ายฝึกเก็บตัวฝึกซ้อมก่อนที่จะไปแข่งค่ะ ตอนนี้แล้วก็มาเข้าค่ายเก็บตัวที่เซาท์อีสต์บางพลีค่ะ เพื่อไปแข่งขันในเดือนมกรานี้ ก็ พร้อมค่ะใจเต็มร้อยแน่นอน ก็ ต้องทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะไม่ว่าจะผลจะเป็นไงเพราะว่าไม่เคยที่นี่ไม่เคยสอนให้เราไปแข่งกับใครค่ะ แค่ออกไปแข่งกับตัวเองพิสูจน์กับตัวเองให้เขาเห็นแค่พอ
อันนี้เรากินอะไรบ้างรอบแรกมึงไม่ได้